อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์กราดยิงนะครับท่านผู้ชมครับ
อันนี้ในบ้านเรา
ห้าสิบตลาดไทยตอนนั้นนี่ก็บอกว่าถูกวิสามัญไปนะครับสี่สิบสามรายปีหกสามโคราชอันนี้นะฮะก็ถูกวิสามัญเหมือนกันแต่ก็เป็นโอ้โหเป็นข่าวประเด็นใหญ่ทุกคนก็ติดตามกันว่าเป็นแบบไหนอย่างไรทุกคนเอาใจช่วยเพราะว่าตอนนั้นจำได้ยังมีคนติดอยู่ในห้าง
ครับ อ่า ใช่ครับ
นะครับ โรงพยาบาลยิงผู้ป่วยในโรงพยาบาลก็เสียชีวิตไป
อืม ครับ
แล้วก็กราดยิงศูนย์เด็กเล็กอันนี้ก็ที่เป็นข่าวใหญ่เหมือนกันนะฮะ
นี่กราดยิง อันนี้เมื่อปีที่แล้วนะครับ จริงๆเกือบเกือบหนึ่งปีพอดีเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยเกิดวันที่หกตุลานะครับ
คือก่อนหน้านี้ก็มันแทบจะไม่เคยเกิดแต่พอหลังๆมันแทบจะทุกปี
ใช่ครับ อืม ถี่มากตอนนี้เนี่ยหลายๆมหาวิทยาลัยผมก็คุยกับอาจารย์มหาวิทยาลัยมีการไปอบรมและเปิดหลักสูตรสอนในมหาวิทยาลัยแล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็สิ่งที่เราเรียกว่าหลักสูตรหนีซ่อนสู้เนี่ยก็เอามาใช้แต่วันนี้เนี่ยอาจจะต้องไปอัปเดตนะครับเพราะว่าทางตำรวจที่เข้าไปซึ่งผ่านการอบรมมานะฮะบอกว่าหนีซ่อนสู้เนี่ยปรากฏว่าตอนที่ฝึกอบรมหรือฝึกปฏิบัติจริงๆเนี่ยอยู่ในสถานที่แคบ
อ่า ครับ อ่า ครับ
ปรากฏว่าพอไปเจองานจริงเป็นห้างสรรพสินค้าซึ่งใหญ่มากไม่สามารถที่จะตามดูได้ทั้งหมด
อ๋อ ครับ
อันนี้ต้องไปดูว่าจะแก้ไขยังไง
คือคือเขาก็มีการถอดบทเรียนเหมือนกันในการเข้าไปจัดการการเผชิญเหตุ
ใช่ครับ ครับ
นะฮะอันนี้ก็คือคลั่งละอ่ะทีนี้นะฮะปีห้าสิบอย่างที่บอกเนี่ยนะฮะตอนนั้นใช้ปืนอาก้าติดกล้องกราดยิงพ่อค้าทุเรียนนะครับ
อ่า ครับ อืม ปีปีหกสาม
จาตอนนี้เนี่ยฮะปีหกสาม
อันนี้ก็คือคือเราสะท้อนให้เห็นถึงว่าปัญหาที่นำมาสู่การใช้ความรุนแรงนะครับอันนู้นก็เป็นเหมือนกับว่าเป็นคลั่ง
ครับ ตั้งแต่นู้นเลยครับ
ขึ้นมานะครับอันส่วนอันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของการขัดผลประโยชน์นะฮะเรื่องการเสียประโยชน์ถูกเอาเปรียบนะครับจากเรื่องบ้านสวัสดิการ
ฮะ อ่าผู้บังคับบัญชา
ซึ่ง หลังเกิดเหตุเนี่ยก็มีการพยายามที่จะแก้ไขปัญหาแต่เราก็ไม่รู้ว่ามันแก้ไขได้เบ็ดเสร็จหรือเปล่า
ครับหมายถึงว่าพอหลังจากเกิดเหตุก็พยายามจะแก้ไอ้ที่เพราะมันไม่ใช่แค่รายเดียวแต่ก็ไม่รู้ยังไงต่อนะฮะ
นะฮะ ใช่ครับ ใช่ครับ อืม นะฮะแล้วก็ อันนี้ก็คือเมื่อ ในในปีเดียวกันปีหกสามนะครับก็คืออันนี้เราคัดมาในที่ชุมชนในตลาดแล้วก็ในในห้างสรรพสินค้านะครับก็คือมียิงในคลินิก
ครับ คือแหล่งชุมชนมีคนเยอะๆแบบนี้นะฮะ
เสริมความงามที่ห้างสรรพสินค้าเซนจูรี่นะครับตอนนั้น
ครับ
นะครับก็มีคนคนเสียชีวิตเหมือนกันครับ
ครับเออนี่เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นทีนี้ไอ้ไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นข่าวไปทั่วโลกฮะ
ครับ
ผมเห็นในต่างประเทศต่างประเทศเขาไปกันเร็วมากเพราะยิงหมู่แต่ละครั้งเนี่ยทุกคนก็ตกตกใจหมดนะฮะ
อืม ใช่ฮะนี่นะฮะแล้วก็ตอนนี้คือการยิงหมู่เนี่ยเดี๋ยวเราจะมีข้อมูลมาให้ดูว่าเมื่อก่อนเนี่ยเรานึกว่าเป็นเรื่องไกลตัวนะครับเกิดขึ้นคือถ้าเป็นข่าวชินตานี่คือสหรัฐเกือบทั้งหมดอะนะครับสหรัฐหรือประเทศทางยุโรปนะฮะแต่ทุกวันนี้กลายเป็นว่าเอเชียกลายเป็น
ครับ อาจจะเยอะมากนะครับ
จุดที่เป็นฮอตสปอตที่เกิดการฆ่าหมู่หรือกราดยิงเนี่ยมากเยอะไล่ไล่หลังมาเลยนะครับอืม
ครับ อันนี้เขาบอกว่าถ้าเกิดไปเปรียบเทียบในปีต่อปีนะครับปี สองพันยี่สิบสอง คืออเมริกาก็ยังเยอะอยู่ สี่สิบห้า
ครับ
ครั้ง
ครับ
คือแทบจะเรียกว่าห้าสิบสองสัปดาห์ในปีหนึ่งอเมริกาแทบจะทุกๆอาทิตย์กว่าๆก็จะมี
ครับ
เมื่อกี้ก็จะเป็นเม็กซิโกเป็นบราซิลแต่ก็จะเห็นว่าตัวเลขอ่ะเนี่ยในแถบในนำมาทางนี้
นะฮะ
จีนบังกลาเทศปากีสถานอินโดนีเซียอินเดียนี่มาแถบเอเชียเพิ่มแล้ว
นี่นี่ตั้งแต่อินเดียมานี่คือเป็นเป็นเอเชียแล้วนะครับแล้วก็เริ่มเยอะ
อาจจะขาดแค่ไนจีเรีย
ครับ
ที่เหลือก็คือเอเชียหมดแล้ว
ใช่ฮะ
นะฮะขยับไปฮะเมื่อกี้เห็นแล้วว่าคือ การยิงหมู่ในเอเชียมันเกิดติดติดกัน
ครับ
แล้วอย่างในบ้านเราเองมันก็หลายครั้งอยู่เหมือนกัน
ครับแล้วก็ประเทศไทยก็ ติดอยู่ใน record นะฮะของนี่คือองค์กรระหว่างประเทศที่เขาทำนะครับนี่นะฮะเป็นรายงานของปี
ฮะ ครับ
สองพันสิบสอง นะฮะของ Gun Violence Archive นะฮะเป็นองค์กรอิสระในสหรัฐนะที่เขารวบรวมนี่ของเรานี่อันดับหนึ่งเพราะว่ายอดผู้เสียชีวิตเยอะ
ตอนนั้นที่เราก็ตกอกตกใจกันไปแล้วก็คือโทษนะฮะคือคือเสียใจกันทั้งประเทศ
เหตุการณ์นี้ ครับ ใช่ครับ
นะฮะเสียไปเสียชีวิตไปหลายราย
เหตุที่โคราชนะครับเมื่อ สองสามปีที่แล้วนะครับ
ครับอ่าแล้วก็มีของจีนอันนี้ก็เสียชีวิตไปสิบสี่รายนะครับปี
ครับ
สองพันสิบแปด ก็ที่ญี่ปุ่น สิบเอ็ดรายแล้วก็ที่เกาหลีใต้
ครับ
สิบเก้า รายก็ต้องบอกว่าประเทศหลักๆทั้งนั้นเลยในภูมิภาคเอเชีย
นี่จะเห็นว่าอันนี้คือฝั่งเอเชียที่มาแรงเลยนะฮะในระยะหลังๆนะครับ
ฮะ ครับอ่ะไปกันต่อครับคือปัจจัยเออหลายคนถามว่า ไม่อย่างมีบ้านเราทุกคนก็ถามปืนเอามาจากไหนกันทำไมเอามาก่อเหตุได้อย่างอเมริกาเองเขามีประเด็นกันทั้งว่าจากจากที่บอกเสรีการครอบครองปืนเขาเลยบอกมันต้องควบคุมหรือเปล่ามันก็เป็นปัญหาคล้ายๆกันหมดนะครับ
ครับ ใช่ครับอของของสหรัฐเนี่ยคือเขาก็มีปัญหาในแง่ของกฎหมายด้วยเพราะว่าแต่ละรัฐเขาบังคับใช้กฎหมายไม่เหมือนกัน
ฮะ ครับ
นะครับบางรัฐครอบครองได้บางรัฐอาจจะไม่ได้ต้องขออนุญาตแบบนั้นแบบนี้
บางรัฐบางรัฐนี่เสรีขนาดพกได้ด้วยซ้ำไป
อ่าอย่างนี้นะฮะมันก็เลยค่อนข้างจะคุมยากแต่ของไทยเนี่ยจริงๆมีกฎหมายฉบับเดียว
ฮะ อ้าว
นะเป็นรัฐเดี่ยวนะครับแต่มีปัญหาเรื่องความหย่อนยานอันนี้ต้องยอมรับกันเลยนะครับ
ครับ ฮะ
อืม
ก็มีทั้งอะไรนะปืนจริงที่เอาไปใช้ในอาชญากรรมปืนผิดกฎหมาย
ครับปืนเถื่อน
ปืนดัดแปลง
อ่าแล้วก็ครั้งนี้เป็นปืนดัดแปลง
ครับ
นะเป็นปืนที่ใช้ยิงลูกแบงค์นะฮะคือคือ blank gun นะครับก็คือลูกแบงค์ก็คือลูกที่
ฮะ
มีดินระเบิดแต่ไม่มีหัวไม่มีหัวกระสุน
คือพูดง่ายยิงมันมีมันมีเสียงมันมีแสงแต่มันไม่มีหัวกระสุนที่จะทำอันตรายแต่ก็ไปดัดแปลงซะ
มีแต่เสียง ครับ ใช่ครับ ไปดัดแปลงลำกล้องไปดัดแปลงรังเพลิงให้สามารถจะใส่กระสุนจริงได้แต่เวลาเดินตรวจเดินผ่านจุดตรวจเนี่ยจะเดินได้ง่ายคือคือหมายว่าลักลอบผ่านได้ง่าย
ครับ ฮะ อ่า ครับ เพราะวัสดุมันไม่ใช่ปืนจริง
ใช่ครับวัสดุไม่เหมือนปืนจริงครับ
ครับอ่ะเรื่องสุขภาพจิตหลายคนบอกมันกดดันมันเครียดเดี๋ยวนี้ฮะ
ฮะความเครียดความวิตกกังวลเยอะทั้งปัญหาครอบครัวปัญหาการเรียนนะครับอย่างเยาวชนที่ก่อเหตุเนี่ยก็เริ่มมีมีข้อมูลไหลออกมานะครับแต่ว่าทุกฝ่ายก็พยายามเตือนนะฮะว่าไม่ควรที่จะไปคาดเดาล่วงหน้าแต่จะมีทีมนะฮะสหวิชาชีพที่จะเข้าไปตรวจสอบแล้วก็สรุปบทเรียนออกมาครับ
ครับ ฮะ ครับ ครับแล้วก็โซเชียลมีเดียอันนี้เขาบอกว่าหลายหลายครั้งเนี่ยไอ้ความรุนแรงมันถูกกระพือมากขึ้นเพราะตัวนี้เลย
ครับ ใช่ครับแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือเรื่องเกม
ครับ
เกมออนไลน์ที่ค่อนข้างจะใช้ความรุนแรงอันนี้ก็มีการพูดถึงกันอยู่ครับ
ฮะ ฮะ